ดังนั้นเราเห็นแล้วว่าจิตมโนวิญญาณยังไงก็ดับ ถามว่าดับแล้วได้ผลสรุปอะไรบ้าง แสดงว่าตัวตนที่มันเคยมี แล้วมันหายไป ตัวตนมันมีชั่วคราวไหม ไม่ใช่ถาวรถูกต้องไหม มีจริงก็ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่มีเลยก็ไม่ใช่ใช่ไหม แต่มีขึ้นแล้วหายไปใช่ไหม มีเกิดมีดับ สมุทัยนิโรธ ตรงนี้พระองค์เรียกปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสนิพเพธิกปัญญา หรือปัญญาสัมปทาปัญญาสัมปันโน เป็นการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป สังโยชน์10ข้อตัวที่1กำลังถูกทำลายแล้ว ดังนั้นสังโยชน์ตัวที่1ถูกทำลาย โยมกำลังได้อะไรได้ดวงตาเห็นธรรม